สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้มาทำความรู้จักกับเครื่องหมายเตือน และเครื่องหมายห้ามในตลาดหุ้นกันนะครับ หลายคนยังไม่ทราบนะครับว่าในตลาดหุ้นมีเครื่องหมายห้าม และเครื่องหมายเตือนด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเครื่องหมายกันนะครับ เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายแรกนะครับ เครื่องหมายที่ขึ้นว่า C นะครับผม ซึ่งเป็นเครื่องหมายเตือนระดับสูงนะครับ เตือนว่าบริษัทดังกล่าวอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับผม มีความเสี่ยงทางด้านการเงินนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการลงทุนนะครับ หรือถ้าหากหลีกเลี่ยงได้ ก็ให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ลดนะครับ ลดการขาดทุนหรือลดความเสี่ยงในการลงทุนนะครับผม อย่าลืมนะครับ เครื่องหมาย C คือเครื่องหมายเตือนระดับสูงนะครับ ต่อมานะครับ มาดูเครื่องหมายถัดมานะครับ เครื่องหมายถัดมาเครื่องหมาย H นะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับสำหรับเครื่องหมายนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกว่ามีการห้ามซื้อขายหลักทรัพย์นั้นชั่วคราวนะครับ จะขึ้นเครื่องหมายเลยนะครับ เพราะอาจจะมีข่าวที่ส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นนะครับ แต่บริษัทก็ยังไม่ได้ชี้แจงนะครับ ถ้าบริษัทชี้แจงแล้วก็เครื่องหมายก็จะถูกเอาออกไปนะครับผม เครื่องหมายต่อมานะครับ เป็นเครื่องหมาย เอ็น ซี เอ็น ซี แปลว่าอะไรนะครับ เอ็น ซี ก็คือเครื่องหมายเตือนว่าบริษัทดังกล่าวเข้าข่ายถูกเพิกถอนออกจากตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับผม เครื่องหมายนี้นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ บางคนมีหุ้นอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เช็คไม่ได้ดูเครื่องหมายนี้นะครับทำให้หุ้นจะออกจากตลาดจะจะไม่สามารถซื้อขายบนกระดานได้นะครับผม เครื่องหมายต่อมานะครับ เป็นเครื่องหมาย เอส พี นะครับ เอส พี เป็นเครื่องหมายที่บอกถึงการห้ามนะครับ ห้ามซื้อขายหลักทรัพย์นั้นชั่วคราวนะครับ จะไม่สามารถซื้อขายได้ชั่วคราว เพราะมีข่าวที่ส่งผลต่อกระทบต่อราคาหุ้นนะครับ แต่บริษัทไม่สามารถชี้แจงได้นะครับ และหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ หรือไม่ส่งงบการเงินภายในเวลาที่กำหนดก็จะขึ้นเครื่องหมาย เอส พี นะครับผม เครื่องหมายต่อมาคือเครื่องหมาย เอ็น พี นะครับผม ซึ่งเครื่องหมาย เอ็น พี นี้นะครับ เป็นเครื่องหมายที่แจ้งว่าบริษัทมีข้อมูลที่ต้องรายงานนะครับ ให้กับตลาดหลักทรัพย์ และอยู่ระหว่างการรอข้อมูลจากบริษัทดังกล่าวอยู่นะครับ ต้องรอให้บริษัทนั้นนะครับ ส่งรายงานให้กับตลาดก่อนนะครับ ตลาดถึงจะปลดเครื่องหมาย เอ็น พี ออกไปให้นะครับผม เครื่อง เครื่องหมายต่อมานะครับ เป็นเครื่องหมาย ซี เอ นะครับ เครื่องหมาย ซี เอ นี้เป็นเครื่องหมายแจ้งเตือนนะครับ เป็นเครื่องหมายที่บอกว่าจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างกับหุ้นตัวนั้นภายใน เจ็ด วันนะครับ ซึ่ง ถ้าเราอยากรู้ว่า เกิดอะไรขึ้นเราเอาเมาส์ไปชี้ที่เครื่องหมาย ซี เอ ท้ายหุ้นนะครับ ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาให้ดูว่าจะมีการประชุมปันผลประชุมอะไรก็เราก็สามารถดูที่เครื่องหมายท้ายตรงนั้นได้เลยนะครับผม เครื่องหมายต่อมาเครื่องหมาย เอ็น อาร์ นะครับ เครื่องหมาย เอ็น อาร์ เป็นเครื่องหมายที่แจ้งว่าตลาดหลักทรัพย์ได้รับข้อมูลจากบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำให้สามารถ ซื้อขายหรือสามารถที่จะดูหุ้นได้ปกตินะครับผม เครื่องหมายนี้ก็จะแจ้งให้ทราบว่า บริษัทได้รับตลาดหลักทรัพย์ได้รับ ข้อมูลจากบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับผม เครื่องหมายตัวสุดท้ายนะครับ คือเครื่องหมาย เอช ที นะครับ เป็นเครื่องหมายที่แจ้งว่าหุ้นของบริษัทดังกล่าว มีการซื้อหุ้นเพื่อส่งมอบหุ้นที่จัดสรรเกินนะครับผม ก็จะขึ้นเครื่องหมาย เอช ที นะครับ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ศึกษาเครื่องหมายนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการลงทุนได้นะครับผม นี่คือข้อมูลเครื่องหมายหุ้นห้ามและเครื่องหมายหุ้นเตือนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ